สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็คือผมเป็นตัวแทนของคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรนะครับ ไอ้นายเฉลิมชัยสอนชัยนะครับหรือว่าช่างเก๋นะครับ ก็จะ มาแนะนำโครงการดีๆนะครับ กับน้องหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมหัวหน้าหมีครับหัวหน้าแผนกอะไรคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรครับผม
ครับผมมื้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำโครงการดีๆนะครับ ที่ สาขาชยางกูรเฮาจะมีนะครับ ก็คือการเตรียมความพร้อมรถเกี่ยวนะครับเรือพร้อมก่อนคุ้มกว่านะครับรถเกี่ยวนะครับ ที่เฮาจะเกี่ยวนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็ดำหน้าแล้วก็เกือบจะหมดแล้วนะครับเนาะเฮาก็จะมาตรวจเช็ครถเกี่ยวของเฮานะครับ เพื่อให้มัน พร้อมในการเฮ็ดงานนะครับ ในฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ โครงการของเฮารถโครงการไอ้ซ่อมปรับปรุงสภาพรถเกี่ยวของเฮานี่ก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับก็ได้ผลการตอบรับจากลูกค้าที่ดีนะครับ เพราะว่าเฮาลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คแล้วนะครับก็หน้างานก็อาการเสียก็จะน้อยลงนะครับ ลูกค้าก็เฮ็ดงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า ถ้าเฮาไปซ่อมอยู่ช่วง หน้าเกี่ยวนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้เสียเวลานะครับ อาจจะเกี่ยวไปซ่อมไปนะครับ แต่ว่าถ้ามาซ่อมกับเฮาอยู่นี่แล้วนะครับช่างเฮาก็จะตรวจเช็คให้ทุกจุดนะครับ ผมก็จะมีการเข้าไปประเมินซ่อมให้ลูกค้านะครับ ประเมินซ่อมให้ลูกค้านะครับ
ครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้ามีความประสงค์อยากนำรถเข้าซ่อมนะครับ ทางส่วนพี่เก๋หรือว่าทางส่วนงานบริการเราจะให้ลูกค้าติดต่อได้จากช่องทางใดแน่ครับที่
ครับการสำหรับการ
นำรถมาซ่อมครับ
ไอ้ติดต่อเพื่อขอรับบริการนะครับ ก็จะสามารถติดต่อได้ทั้ง ฝ่ายขายนะครับ หรือว่าแผนกแจ้งซ่อมโดยตรงเลยนะครับ ก็คือเบอร์นะครับ 088-586-4674 นะครับนี่คือเบอร์ของแผนกโดยตรงเลยนะครับ ก็คือโทรเข้ามาก็จะมีธุรการหรือว่าผมนะครับ จะรับสายแล้วก็จะ แจ้งจะลงคิวไว้ให้นะครับก็จะมีการในเมื่อลูกค้าแจ้งเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะลงคิวแล้วก็ให้ส่งช่างหรือว่าทีมช่างนะครับออกไปประเมินนะครับ ว่าลูกค้า ประเมินเบื้องต้นนะครับ ว่าลูกค้าจะได้ซ่อมหยังแน่หรือว่าลูกค้าประสงค์จะซ่อมจุดใดแน่ก็แจ้งมากับช่างนะครับ ก็จะมีการ ซ่อมแล้วนะครับ ก็จะมีการประเมินราคาให้แล้วนะครับ ก็จะมีรถบรรทุกนะครับ เข้าไปรับนะครับ มาซ่อมอยู่โรงซ่อมนะครับ หรือว่าคันใดที่สามารถซ่อมอยู่บ้านลูกค้าได้ใช้เวลาบ่หลายก็อาจจะซ่อมอยู่บ้านลูกค้านะครับถ้าลูกค้าคนใดซ่อมบ่หลายนะครับ แต่ว่าถ้าซ่อมหนักนะครับ ประมาณ มื้อสองมื้อคือจะเอาเข้ามาที่โรงซ่อมนะครับ ครับแล้วก็ สิทธิประโยชน์นะครับ ถ้าลูกค้าเอาเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะมี การ ไอ้รับประกันให้นะครับ ลูกค้าซ่อมแล้วนะครับ มีปัญหาอยู่หน้างานเขาก็จะออกไปดูแลให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับสำหรับการร่วมโครงการนี้นะครับ ก็คือส่วนลด อะไหล่นะครับอันดับแรกเลยคือส่วนลดอะไหล่15%นะครับ แล้วก็ลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าซื้ออะไหล่หรือว่า ซ่อมเบิด10,000นะครับ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะ มีการส่วนลดค่าแรงนะครับค่าแรงนะครับลูกค้าก็จะมีส่วนลดให้นะครับส่วนลดค่าแรง 20 23%นะครับลูกค้าก็สบายใจได้นะครับค่าใช้จ่ายบ่สูงนะครับค่าซ่อมเฮาก็ประเมินซ่อมตามอาการนะครับซ่อมตามจุดที่เฮาซ่อมนะครับจะบ่แม่นซ่อมว่าก็คือเฮาเบิ่งให้นะครับว่าจุดใดราคาเท่าใดนะครับก็จะซ่อมให้นะครับแล้วก็พวกพิเศษนะครับช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้านำรถเข้ามาร่วมโครงการนะครับก็จะมีเสื้อนะครับ
เสื้อสวยๆนะครับ
เสื้อตัวนี้นะครับ
เสื้อยืดคูโบต้านะครับ
ให้ลูกค้าทุกรายนะครับที่เขาร่วมโครงการนะครับ
หนึ่งคันได้จักโตครับต่อคันครับพี่เก๋
หนึ่งขั้นหนึ่งซิปตัวหนึ่งตัวครับผมก็คือลูกค้าให้ครับผม
ค่าซ่อมหนึ่ง อ๋อครับ ได้หนึ่งโตนะครับเนาะ ครับผมเสื้อสวยๆนะครับถ้าลูกค้า
ครับลูกค้าเข้ามาสองขั้นก็ได้สองตัวนะครับ
อยากได้ครับ
ขั้นให้ซิทละตัวนะครับ
ครับผม ครับต่อไปก็
ครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้ารายใดนะครับถ้าตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเฮายังบ่พร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับก็คืออาจจะซื้อปุ๋ยซื้อหยังใส่เขานะครับแต่ว่าถ้าลูกค้ายังบ่พร้อมนะครับแต่ว่าลูกค้าประสงค์อยากซ่อมอยู่นะครับก็เฮาก็มีโครงการสินเชื่อให้นะครับลูกค้าก็สามารถ แจ้งช่างได้เลยนะครับช่างเขาไปประเมินแล้วลูกค้าก็แจ้งเลยว่าลูกค้าต้องการ สินเชื่อนะครับในการซ่อมนะครับสินเชื่อของเฮานะครับก็จะ อนุมัติก็จะ บ่จำกัดนะครับก็เต็มที่กับ ได้เต็มที่เลยนะครับก็50,000 60,000ก็สามารถขอสินเชื่อได้นะครับแล้วลูกค้าอยากปรับปรุงสภาพให้มันเต็มร้อยเลยนะครับก็สามารถยื่นเรื่องมากับช่างได้เลยนะครับผมก็จะเฮ็ดเรื่องไว้ให้นะครับซ่อมแล้วนะครับลูกค้าก็ ตอนใส่ก็เกี่ยวข้าวแล้วนะครับหรือว่าขายข้าวแล้วถึงจะใส่ค่าซ่อมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับสำหรับสินเชื่อนะครับ ครับ
ครับผมครับผม สำหรับต่อไปนะครับทางหัวหน้าหมีนะครับจะขออนุญาตพาไปเบิ่งความพร้อมนะครับของงานบริการด้านอะไหล่ที่ จัดเก็บสต็อกอะไหล่นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่านะครับหรือโครงการเซอร์วิสแคร์นะครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมนะครับคลังอะไหล่นะครับว่าจะมีอะไหล่ประเภทใดแน่นะครับที่เราเตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่พึ่งมาลงใหม่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะครับเริ่มจะมีอะไหล่นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในงานซ่อมงาน บริการนะครับของโครงการเซอร์วิสแคร์นะครับพร้อมก่อนคุ้มกว่านะครับตัวนี้ก็หลักๆนะโซนอะไหล่ชิ้นใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับพวกเบาะนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันเศษวัสดุต่างๆนะครับที่เขาไป ทำลายในตัวรถนะครับเพื่อบ่ให้รถลูกค้าเกิดการชำรุดเสียหายนะครับโซนนี้จะเป็นโซนหลักๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ล่ะก็ เป็นประเภทอุปกรณ์ป้องกันนะครับบ่ให้มันตัวรถเขาชำรุดนะครับ ตัวนี้ก็ ความพร้อมนะครับของในส่วนอะไหล่นะครับการจัดเตรียมจัดเก็บสต็อกนะครับตัวนี้ในส่วนของคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรของเรานะครับหรือในเครือเจริญชัยนะครับเขามีความพร้อมนะครับในการจัดเก็บสต็อกอะไหล่ครับเพื่อ ให้ลูกค้าเกิดความพร้อมที่สุดนะครับ ตัวนี้เฮาจะจัดเก็บก่อนซ่อมนะครับ หรือก่อนเก็บเกี่ยวฤดูกาลต่างๆนะครับ ตัวนี้เฮาจัดเก็บสต็อกอะไหล่รถเกี่ยวนี่ครับก่อนล่วงหน้านะครับ ก่อนจะลงนานะครับ 4 เดือนถึง 5 เดือนนะครับ ตัวนี้เพื่อให้ลูกค้าได้เกิดความพร้อมในงานซ่อมงานบริการงานเซอร์วิสแคร์นะครับ หรือลูกค้าที่จะซื้อเอาไปเปลี่ยนก่อนนะครับ ตัวนี้เฮาก็มีความพร้อม รับรองว่า คูโบต้าเจริญชัยนะครับชยางกูรของเฮาหรือว่าเครือเจริญชัยนะครับ มีความพร้อมในการ เตรียมความพร้อมให้ลูกค้านะครับ รับรองว่าลูกค้ามาซื้อของก็จะได้อะไหล่ครบถ้วนหน้านะครับ ในส่วนต่อไปก็จะไปเบิ่งในความพร้อมเกี่ยวกับตัว อะไหล่ที่เป็นงานซ่อมตัวภายในนะครับบ่ว่าจะเป็นพวกชุดเสื้อเกียร์หรือว่าชุดภายในตู้นวดนะครับ ชุดเก็บเกี่ยวด้านหน้าเดี๋ยวจะพาไปโซนด้านทางนั้นครับ ครับผมถ้ามาโซนทางนี้นะครับก็จะ ลูกค้าถ้า ลูกค้าหรือลูกเพจนะครับกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่นะครับณตอนนี้ก็จะ เห็นนะครับตีนตะขาบนะครับ ตัวนี้กาเพิ่งมาลงใหม่คือกันนะครับ ตัวนี้เขาเป็น อะไรที่ ค่อนข้างจะมีราคาสูงแน่นะครับตีนตะขาบเฮาบ่จะเป็นพวก มี รุ่น70นะครับ95 DC 60นะครับ DC 105ตัวนี้เขาก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ทุกรุ่นทุกผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่ตอนนี้ต้องการเอาเงินไปลงทุนนะครับ หรือเอาไปซ่อม ในจุดอื่นนะครับ โปรโมชั่นดีๆของคูโบต้าเจริญชัยเฮาก็มีโครงการสินเชื่อนะครับ ให้ลูกค้าได้กู้นะครับ ตัวนี้จะ กู้ซ่อมหรือว่ากู้ ซื้อตีนตะขาบนะครับ 0%นะครับเนี่ยระยะอยู่ 4 เดือนนะครับ ตัวนี้เอามีโครงการสินเชื่อดีๆนะครับ ที่ไว้รองรับลูกค้าหรือ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ เพื่อจะได้เอาเงินในส่วนที่ไปซื้อตีนตะขาบเป็นเงินสด เอาไปเป็นงานซ่อมหรือว่าเอาไปซื้อของซื้อน้ำมันนะครับ เพื่อ ให้เกิดประโยชน์กับลูกค้าที่สุดนะครับ ในโซนด้านถัดไปนะครับ ก็จะเป็นสต็อกอะไหล่เกี่ยวกับงานซ่อมภายในนะครับบ่ว่าจะเป็น ในชุด เกียร์นะครับ ชุดเกียร์ชุด HST นะครับ ชุดซ่อมภายในที่อยู่ใน โต ชิ้นส่วนนะครับ ที่อยู่ในภายในของตัวรถเกี่ยวของเรานะครับ แล้วก็ จะมี อะไรนะครับ ในส่วนของ ที่มีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ในช่วงระยะนี้นะครับบ่ว่าจะเป็น เชือกมัดฟางนะครับ ตัวนี้ เฮาก็มีความพร้อม ใน ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวคือกันครับ เชือกมัดฟางก็เริ่มมาลงนะครับ แล้วก็มีส่วนลดนะครับ อย่างเช่นเชือกมัดฟางนะครับ ตอนนี้ถ้าราคาปกติก็จะอยู่530 บาทต่อม้วนนะครับ มีส่วนลด 40 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้ซื้อแค่ 490 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนลดตีนตะขาบนะครับ ส่วนลดสูงสุดนะครับ 1,500 ถึง 1,600 นะครับต่อเส้นนะครับ อย่างเช่นของรถเกี่ยว 70 นะครับ ส่วนลดสูงสุดจะอยู่ 1,600 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้จ่ายเงินแค่ 23,300 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกจำพวกตีนตะขาบนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดโซ่นะครับที่เป็นของรถเกี่ยวนะครับโซ่ข้อรถเกี่ยวนะครับที่เป็นชุดโซ่เป็นชุดโซ่ลำเลียงนะครับ ตัวนี้ราคาปกติก็อยู่ 5,900 บาทนะครับส่วนลดพิเศษในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับก่อนฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ หรือพร้อมก่อนคุ้มกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนลด นะครับอยู่เส้นละ400ชุดละ400 บาทนะครับจะได้ลูกค้าจะได้จ่ายเพียงแค่ 5,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อน ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ฤดู ทำงานของรถเกี่ยวของเฮานะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับลูกค้าที่ว่า ซ่อมน้อยซ่อมเองนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกซื้อเลือกซ่อมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นซ่อมหนักนะครับก็อยากให้เอามาเข้าร่วมโครงการเซอร์วิสแคร์นะครับ เพื่อเป็นการพร้อมก่อน ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเฮาจะได้ ทำงาน และ ลงหน้างานได้หลายที่สุดบ่ต้องไปจำเป็นต้องไปจอดซ่อมอยู่หน้างานนะครับ ตัวนี้
เพราะว่า
ครับผม
รถเฮาก็จะได้เฮ็ดงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเฮาเอามาซ่อมก่อนนะครับ เพราะว่าเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ อาการเสียก็จะน้อยลงนะครับการเฮ็ดงานก็ได้หลายขึ้นนะครับก็บ่ลดการจอดลงนะครับ ถ้าเฮาไปซ่อมอยู่หน้างานอีหลีมันก็เสียเวลานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเฮาก็ยังมีนะครับสำหรับลูกค้ารถเกี่ยวนะครับที่คนใดที่ใช้รถ 60 70 นะครับหรือว่ารถที่ว่าเก่าแล้วนะครับเริ่มมีการดูแลรักษาหลายขึ้นนะครับ ลูกค้าก็อยากได้คันใหม่แล้วนะครับเฮาก็มีโครงการนะครับเก่าแลกใหม่นะครับ คือสามารถนำมาตีเทิร์นได้นะครับก็คือถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาเบอร์ 0885864674 ก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อกับเซลล์ที่เฮามีเบอร์อยู่แล้วก็ได้นะครับก็ เฮาก็ให้ราคาที่สูงนะครับ สูงกว่าขายภายนอกนะครับสำหรับมาตีเทิร์นนะครับ ลูกค้าก็สามารถเอาคันใหม่ไปใส่นะครับจะมีการรับประกันนะครับ ทีมช่างเฮาก็จะดูแลนะครับ ดูแลกันตลอดไปนะครับสำหรับ ไอ้ครอบครัวเจริญชัยของเฮานะครับก็สำหรับโครงการดีๆนะครับถ้ามีตัวใดโครงการดีๆใหม่ๆมานะครับ ผมก็จะมาแจ้งข่าวสารกับไอ้พี่น้องนะครับ เพื่อให้ หูข่าวสารนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ผม
ครับ
ครับ
ช่องทางติดต่อนะครับก็จะมีนะครับผ่าน Facebook นะครับของสาขานะครับ กดค้นหาไปที่นะครับ คูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูลนะครับ หรือว่า ต้องการติดต่อสอบถามงานบริการด้านอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะมี 2 เบอร์โทรนะครับ ตัวนี้ก็อยากฝากลูกค้าไว้นะครับ เบอร์โทรที่1ครับ 088 586 1488 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 061 031 9922 นะครับแล้วก็ช่องทางของโทรศัพท์ของงานบริการนะครับ 088 586 4691 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 088 586 4674 นะครับ ตัวนี้ก็ บ่ ถ้า ต้องการสอบถามข้อมูลด้านต่างๆนะครับด้านอะไหล่ด้านบริการนะครับเพราะอาจจะมีทีมงานนะครับพร้อมให้บริการนะครับ บ่ได้ซ่อมหรือบ่ได้ซื้อก็แค่โทรมาสอบถามทาง สาขาพนักงานนะครับกับทั้งทีมทั้งสองฝ่ายนะครับหรือว่าในส่วนต่างๆก็พร้อมยินดีนะครับให้ข้อมูลลูกค้านะครับเพื่อ จะได้ ติดต่อหรือว่าได้เป็นลูกค้าในอนาคตนะครับบ่เป็นหยังครับบ่ซื้อบ่เป็นหยังขอแค่ติดต่อเข้ามานะครับส่ำนี้ก็ทั้งทีมก็ดีใจแล้วครับ ครับผมพี่เก๋มีหยังเพิ่มอีกเติมอีกบ่ครับผม
ครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับถ้า มีข่าวสารดีๆอันไหนนะครับก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับที่ เบิ่งชมไลฟ์สดนะครับผมครับ ขอ
อย่าลืม ฝากติดตามนะครับกดดาวกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจสาขาคูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูรนะครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่ร่วมติดตามร่วมชมณ ในมื้อนี้นะครับแล้วก็ฝากสักมื้อนึงก็ได้เป็นลูกค้ากันในอนาคตนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ